อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับเดิมทีเราตั้งใจจะใช้นับเวทีปาราตายนั่งลงน้เราเตรียมเบาอี่มาแล้วอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้นั่งโนอแต่กติกาปปกรตอทาให้เราจําเป็นต้องเซ่ก่อนนะครับเขาบอกว่าหากจะจัดเวทีปาศัยต้องแจ้งไปเด็กเอกสารนะครับซึ่งมันหมดเวลาแจ้งก่อนลงหน้าแล้วช่วงนี้การปาศัยของพระเก้าปลายเนอะทั้งหมดทุกจังหวัดนะครับจะใช้วิธีปาศัยโดยผ่านนะครับบนรถนะครับบนรถ บนรถแห่นะครับแล้วก็วันที่10นะครับประชาสัมพธ์ไปเลยเนาะลวงหน้า10พฤษภามนี้นะครับจะมีปลาใสใหญ่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่โรงเรียนประชานุเคราะห์นะครับก็จะเป็นรถเทเลอร์ของพรรคเก้าไกลเนาะมาแวะตั้งแต่สำพากเหนือมาเลยนะครับแวะที่กำแพงเพชรพิจิตรแล้วมาที่นครสวรรค์วันที่10พฤษภาคี่วันก่อนการเลือกตั้งนะครับ4วันก่อนการเลือกตั้งวันนั้นก็จะมีเลขาธิการ พักของเราคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนมาพบพ่อแม่พี่น้องประชาชนคุณช่อบันิกาวานิชมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็คุณเพชรกะระดุนพลและการนําพักอีกหลายคนนะครับหลายคนบอกโอ้โหหัวหน้าพิธาไม่มาหรอไม่มาแล้วก็สวรรค์เลยเหรอมาครับจริงๆมาแล้ววันเ,เดือนมกราคมมางานตุจีนของเรามาปาใัยตรงนี้เนาะต้องให้คิวหัวหน้าพักหน่อยตอนนี้คิวหัวหน้าพักแน่นมากนะครับหัวหน้าพักไปทนาคะแนนให้เราอยู่พวกเรารู้ไหม วันนะั้นพักไปทําอะไร,รมาไปดีเบตชนะทุกเวทีนะครับหาก้าวไกลดีเบตชนะทุกเวทีผมพูดไปหน่อยไม่รู้ว่าท่านใดมาบ้างยกมือหน่อยเนาะท่านใดมางานดีเบตของนครสวรรค์ด้วยจัดโดยเนชั่นแชนแนลนะครับวันที่ที่สองที่ผ่านมาท่านใดมาบ้างโอเคยกมือให้ผมหนะ่อยเป็นกำลังใจหน่อยขอบคุณมากวันนี้ก็คึกคักมากเลยเนาะวันนั้นมีหลายพักการเมืองเนาะนะครับมาสื่อสารนะครับเป็น นโยเป็นการดีเบตนะครับเป็นการดีเบตจัดโดยเนชั่นทีวีครั้งนั้นเป็นครั้งที่4นะครับเขาย้ายจากเชียงใหม่นะครับเพราะว่าปัญหามลพิษ PM 2.5วันนั้นพักเก้าลนะครับมีปลาใส่วันเดียวกันที่สามย่านมิตรทาวแกนนํำเลยไม่ได้มาแต่ส่งตัวท็อปมาให้เราเลยที่เป็นสอสอที่ปักหมุดสอสอเขต1ของพิษณุโลกนะครับก็คือ สสอ,อองหมออ๋องสสปฏิพัฒนสังติพาดานะครับวันนั้นต้องบอกจริงๆชนะทุกดีเบตชนะใจแล้วกันเนาะเราไม่น่าเราไม่มี KPI ไปบอกว่าชนะแบบไหนเนาะแต่เสียงก็หืมในใจผู้คนกระดิ่งในใจที่อยากจะเลือกพักเก้าไกลนะครับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดมาแล้วผมสัมผัสได้นะครับวันนี้ยิ่งสัมผัสได้มากกว่าคุณนนทธรขึ้นรถแห่ทั้งวันเลย ตอนเช้าตอนเช้าไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชุมแสงนะครับสายมาหน่อยไปที่อำเภอเก้าเลี้ยวพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นั่นแผนเดิมทีเก้าเลี้ยวกับพายุหะานะครับตั้งใจจะขึ้นรถแห่ทักทายแต่อวดไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมารออุ่นหนาฝาขั่งแบบนี้ร้อนก็ร้อนนะครับบนหน้าพักอดีตบนหน้าผมพักผมฟ้ารักพ่อผิวยิ่งเข้มนิดหน่อยตอนนี้เข้มมากขึ้นทุกคนคุณจะเห็นเขา โอเคครับจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีแนะนาผู้สมัครสสสักพักคุณธนาธรจะแอบเดินมาหลังพวกท่านนะครับมาดูว่าหนังสือของเขาขายได้ไหมนังสือคุณธนาธรมาขายอยู่ตรงนี้นะเตรียมตัวมาได้นะครับอยากจะมีลายเซ็นของคุณเอกธนาธรพบปัดที่ด้านนี้ท้งนี้เราจะใช้เวทีตรงนี้นะครับยืนอยู่ตรงนี้แนะนําผู้สมัครสสของเราทั้งหกคนหกเขตเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากเขตเลือกตั้งที่หกก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มตัดเขียรูปตั้งที่6ก่อนเราหมูเนาะเราหมูเมื่อสักครู่ขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมเนาะโอเคโอเคครับโอเคได้เดี๋ยวอาจจะรอคุณหัวหน้าพักก่อนเนาะได,ได้เด๋ยวปราสาร,ร,รกับผมด้วยกำหนดการนะถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนโอเคได้ได้พอดีไอเดียของคุณธนาทรค,ครับ <laughs> อยากให้พบปะผู้สมัคร,รสสพร้อมกันมีเขายืนอยู่บนแบ็คกราวตรงนี้เนาะ พูดเป็นผู้ช่วยหาเสียงผมนะคุณธนาทรตอนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงสอสอนะเป็นอดีตหัวหน้าของผมอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่อดีตเป็นประธานมา,นะมาแล้วโอเคมาแล้วก็ปักต้นไม่พี่น้องวัชชัย์ลตาลุกวาวเลยอะ่ะพี่กิจธิรานนะโอ้ไม่ยังชุนเอกจะไม่มาเลยนะครับมาถ่ายรูปก,กับพวกเขาได้นะครับมาพบกับคุณธนทรได้โอเคครับให้สัญญาณด้วยเนาะผมทักทายทุกท่านผมเล่านิดหนึ่งแล้วกันเนะเาะเมาส์นิดหนึ่ง เมาดีาน,นึงนะครับตั้งแต่เราลงพื้นที่ผมเปิดตัวในสานะผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสพักเก้าไกลนะครับตอนนั้นเรามีเวลาไม่นานนะครับไม่ถึงปีนะครับ6เดือนก็มีการเลือกตั้งแล้วและและตอนนั้นพัาอนาคตใหม่ต้องส่งลงทุกเขตนะครับการทัดสัน อาจจะไม่เข้มข้นเท่านี้ตอนนี้เรามีเวลามากโดยเฉพาะการคัดสรรผู้สมัครสสนะครับเรามีการสมัครผู้สมัครสสตั้งแต่เกือบ2ปีที่แล้วนะครับผ่านการสัมภาษณ์อย่างเข้มข้นผ่านการส่งข้อเขียนประวัติอย่างเข้มข้นสัมภาษณ์โดยสองสารอบนะครับแล้วก็ให้โอกาสลงพื้นที่ทํางานหลายคนไม่ได้ไปตอบกับเรานะครับหลายคนอาจจะถูกเปลี่ยนตัวเพราะว่าเรื่องทัศนคติ ฉะนั้นจะยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าพรรคเก้าไกลมีความพร้อมมากกว่าพรรคอนาคตใหม่หลายเท่านะครับแล้วก็ในเรื่องของนโยบายนะครับที่ขัดกนมาอย่างดีพวกเรามีทั้งหมด300นโยบายนะครับ300นโยบายแบ่งเป็น9หมวดต้องก้าไกลต้อง9้าหมวดนะครับยอ่อเหลือสนะครับสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนระหว่าง,งคุณรอคุณธนาธรกำลังจอดรถ สื่อสารเป็นนโยบายย่อเหลือ3ข้อนะครับเรื่องแรกครับเรื่องการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับปากเรื่องแรกก็คือการเมืองดีการเมืองดีของพรรเก้าวไกลนะครับการเมืองดีของพรรคก้าไกลก็คือต้องเอาทหารออกจากการเมืองให้ได้จัดทํารัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับยกเลิกสวสวไม่ควรจะมีสิทธิ์มาเลือกนายกรัฐมนตรีแบบนี้นะครับแก้กฎหมาย แก้กฎหมายที่ไม่เป็นคุณกับประชาชนนะครับไม่ว่าจะจะเป็นกฎหมายที่ฟ้องปิดปากประชาชนมาตรา1นึมาตา 112, ราหนึพรบการชุมนุมเรามีคนที่ติดคุกท,ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้รับการพิพากษานะครับพร้อมแล้วนะครับโอเคพร้อมนะครับให้สัญญาณยกมือด้วยนะครับผมพูดต่อนะการเมืองดีปากท้องดีในมุมมองของพรรคก้าวไกลนะครับ ปากท้องดีก็คือหลายคนบอกว่าก้าวไกลไม่ได้พูดถึงนโยบาย mm. เศรษฐกิจเลยเราพูดนะครับเราสื่อสารครั้งนี้อย่างเข้มข้นด้วยพักก้าวไกลมองว่าปากท้องดีในมุมมองของพักก้าวไกลก็คือสร้างรัสวดิการครับเอาเงินที่มีอยู่อย่างจํากัดมาดูแลคนอ่อนแอก่อนนะครับงบประมาณแผ่นดินไทยเราสามล้านล้านเนาะพักก้าวไกลคิดมาอย่างดีนะครับ ใช้งบประมาณประมาณ6กแสนห้าหมื่นล้านจะสร้างรัสดิการแบบเบื้องต้นได้นะครับสร้างรัสดริการในมุมมองนี้ดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนเชิงตะก,กรเหมือนคําพูดเหมือนคําเขียนของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรเนาะแรกเกิดเพิ่มเบี้ยให้เงินเด็กแรกเกิด3,000บาทนะครับเพราะว่าเด็กเกิดน้อยแล้วตอนนี้เรากําลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยเด็กเล็ก0ูนถึงหปี1,200บาทเพื่อลดภาระผู้ปกครอง7จ็ถึงยีปีให้เงินสนับสนุนการศึกษานะครับ เพราะว่าการศึกษาที่บอกว่าฟรีน่ะไม่มีจริงนะครับต้องซื้อชุดลูกเสือต้องซื้อชุดเล่ดเรดีมีค่าใช้จ่ายมากมายในการเรียนถัดมานะครับว่าในวัยอย่างผมคนอย่างท่านวัยอย่างท่านที่ทํางานอยู่เนาะคนวัยแรงงานคนทํางานแรงงานพักเก้ากลเสนอให้เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำครับจาก300เป็น450บาทนะครับเพราะว่าหากคิดตามอัตราเงิเนเฟ้อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เราไม่ได้เพิ่มเงินนะครับเกือบ10ปีแล้ว ตัวเลขน่าจะประมาณ440บาททุกวันนี้นะครับพรบรเข้าไกลจึงเสนอให้เพิ่มเป็น450บาทและเพิ่มขึ้นทุกปีตามตามการเติบโตทางเศรษฐกิจตามการเติบโตทางเศรษฐกิจตามอัตรานินเฟอถัดมาท้ายสุดที่สําคัญมากเราจะใช้ประมาณเงินประมาณ420,000ล้านบาทที่จะดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าปัจจุบันเราดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าของเรานะครับด้วยเงินเพียง600บาทต่อเดือนหาร30วันเท่าไหร่ครับหาร30วัน 20บาทหารสามมือได้ไข่ต้มหนึ่งฟองนะครับตอนนี้เราดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าเราแบบนี้พระก้าวไกลจึงเสนอเรื่องปากท้องดีสร้างรัศวิทยานี่เกิดขึ้นให้ได้ดูแลคนที่อ่อนแอก่อนเอาเงินที่มีจํากัดมาดูแลคนอ่อนแอก่อนหลายคนบอกคุณจะเอาเงินจัดไหนมา650,000ล้านพระก้าวไกลบอกว่าขอเป็นขั้นบันไดนะครับภายใน4ปีรัฐบาลก้าวไกลจะทําให้สําเร็จให้ได้ เราจําเป็นต้องเพิ่มภาษีนะครับแต่ภาษีไม่กระทบกับคนเล็กคนน้อย SME แบบเรานะครับภาษีที่จะเก็บได้เต็มเป็นเป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยก็คือภาษีที่ดินรวมแปลงได้ประมาณหนึ่งแล้านบาทนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้หากคุณมีที่ดินหนึ่งไร่กับ1ไร่ของที่ดินเจ้าสัวคุณจะจ่ายภาษีเท่ากันท,ทั้งทั้งที่เจ้าสัวมีที่ดินเป็นแสนเป็นล้านไร่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พักก้าวไกลจะทําไม่มีนายทุนคนไหนนะครับที่จะทําเรื่องนี้ไม่มี พักการเมืองพักไหนนะครับที่จะเสนอเรื่องนี้เพราะกระทบกับคนที่ให้ทุนเขามาหาเสียงเพราะกระทบกับนายทุนที่อุดหนุนพวกเขาพรรคเก้าไกลจึงเสนอครับจึงไม่รับเงินของกลุ่มทุนรับเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านการบริจาคในแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างอิเล็กชัน .66 นะครับรับเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านการสนับสนุนทางด้านภาษีตอนนี้เราได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับคนที่สนับสนุนภาษีมาผ่านพรรคเก้าไกลเป็นอันดับ หนึ่งนะครับสามปีติดต่อกันแล้วนะครับผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องการเมืองดีปากท้องดีแล้วก็มีอนาคตนะครับมีอนาคตของพรรคเก้าไกลในมุมนี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านมีอนาคตของพรรคเก้าไกลในมุมนี้ก็คือเราต้องกระจายอํานาจนะครับคุณธนาทรน,นะครับด้านหลังองนี้คณะก้าวหน้าได้เสนอให้ มีการแก้ไขรัฐมนูญนะครับให้มีการกระจายอำนาจข้อเสนอนั้นเรียบง่ายมากแล้วหากใช้สามัญสำนึกนะครับทุกคนบอกตรงกันว่าต้องกระจายอำนาจแม้แต่พักผด็จการทหารก็บอกนะครับแต่การพูดกับการกระทํามันคนละเรื่องกันพระเต้าไปเสนอในรอบนั้นก็คือปลดล็อก3เรื่องก็คือปลดล็อกเรื่องอผู้ว่าให้เลือกผู้ว่าของเราเองเนาะเพิ่มเงินให้ท้องถิ่น เพิ่มอํานาจที่มากขึ้นให้ท้องถิ่นทำได้ทุกอย่างให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าน,นะครับแล้วก็ให้มีการตรวจสอบแต่ปรากฏว่าสอสอพักรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนนะครับแม้เราจะได้เสียงสนับสนุนมากนะครับสนับสนุนในสภาล่างสอสอส,อสอนะครับแต่ว่าสอวอ250คนจำไม่นดะครับสอวอ250คนที่แต่งตั้งโดยประยุทธ์จันโอชาที่มาเลือกนายเป็นนายกนัมนตรีเมื่อปี6 2สอง ปฏิเสธเขาเสนอนี้อย่างน่าเสียดายสนับสนุนเพียงแค่6เสียงนะครับปากบอกว่าจะกระ,กระจายอำนาจแต่การกระทําคนละเรื่องกันนะครับฝากทุกท่านนะครับคุณนตธรเคยพูดหลายครั้งเขาอาจจะพูดสวยหรูนะครับดูให้เขาพูดด้วยนะครับแต่ดูที่การกระทําเขาเจตํานงของเขาเขายกมือสนับสนุนใครเขายกมือสนับสนุนนายทุนหรือไม่ตอนนั้นคณะก้าวหน้าพระเบียอย่างน่าเสียดาย พักเก้าไกลยืนยันจะทําเรื่องนี้ต่อครับผ่านนโยบายทุกจังหวัดก้าวหน้าที่พูดถึงมีอนาคตเราต้องกระจายอำน,นาจให้ได้ระเบิดพลังทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยพักเก้าไกลเสนอให้มีการเลือกตั้งผู้ว่านะครับพักเก้าไกลเสนอให้เลือกผู้ว่าของเราเองนะครับผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งปัจจุบันนี้อายุเฉลี่ยที่อยู่ในแต่ละจังหวัดเพียงแค่หนึ่งหรือหนึ่งปีครึ่งเท่านั้นเองนะครับบางคนมีความรู้ความสามารถนะครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากนะักมาประจำตำแหน่งเลี้ยงต้อนรับสองเดือนเลี้ยงลาจากสองเดือนมากเกษียณที่นี่อายุเฉลีย่ยก็60ไปไปลายแล้วก็50ไปไปลายแล้วนะครับพระเก้าไกลจึงเสนอให้ยกเลิกรัชการส่วนภูมิภาคนะครับเสนอให้ยกเลิกรัชการส่วนภูมิภาคผ่านการทำประชามตินะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ รเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ควรจะถกเถียงในสภาผูา้แานรัศดรควรจะพูดคุยถึงวงกว้างที่ได้รับผลกระทบส่วนข้าราชการที่อยู่ในการที่อยู่ในรัศการส่วนภูมิภาคนะครับไม่ต้องห่วงท่านไม่ได้ตกงานนะครับเพียงแต่ย้ายการดูแลนะครับจากรัศการส่วนภูมิภาคที่ใหญ่โตเทอะทะซึ่งแก้ไขาปัญหาอะไรไม่ได้เลยอำน,นาจรัฐซ้อนรัฐมาอยู่ในท้องถิ่นซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อไป เดีย๋ยวคุณธนาธรอาจจะเสิร์ฟเรื่องนี้ด้วยให้เลือกตั้งผู้ว่าของเราเองเรื่องที่สองนะครับให้เพิ่มงบให้ท้องถิน่นตอนนี้งบท้องถิ่นได้เพียง3 0จากงบประมาณมันถึงเกิดเหตุว่าประเทศไทยคือกรุงเทพกรุงเทพคือประเทศไทยเพราะงบประมาณไปอยู่ที่นั่นเพราะรถไฟฟ้าหลายสายอยู่ที่นั่นเพราะความเจริญเติบโตอยู่ที่นั่นพระเจ้าก็จึงเสนอประเทศหลายประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ไว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศในแสก็บ แถบสแกนดิเนเวียนะครับหรือในให,หลายประเทศของเอเชียก็เริ่มกระจายอํานาจแล้วนะครับมีการอำาก,กระจายอํานาจมาก่อนเพิ่มงบให้ท้องถิน่นเพิ่มเป็น50%นะครับจะมีเงเม็ดเงินมหาศาลอย่างอบอตเล็กๆใกล้ๆบางท่านนะครับท่านทราบไหมอบอตมีงบประมาณลงทุนนะครับงบประมาณลงทุนอยู่แค่2อถึงหล้านบาทเท่านั้นงบปราอบตเล็กๆนะแต่หากกระจายอํานาจแล้วท้องถิ่นจะมีเงินเพิ่มขึ้น นะครับประมาณจาก2ล้าน,านเพิ่มเป็นเกือบ10เท่าประมาณ20ล้านบาทจะดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ถนนหนทางที่ชมรุดสุดโสมน้ำประปาที่ขุ่นข้นในบ้านท่านสามารถทำให้ดื่มได้เหมือนดังเช่นที่อาจสามารถที่คณะเจ้าหน้าปัดธงนายกองค์การบริหารส่วนเทศบาลที่นั่นถัดมาถัดมาเรืองตั้ง้ว่าของเราเองเพิ่มง,งบให้ท้องถิน่น ต้องเพิ่มอำนาจเลยครับตอนนี้นะครับตอนนี้มันมีอำนาจซ้อนอำนาจนะครับยกตัวอย่างหากเราจะทำถนนเส้นหนึ่งนะครับมีทั้งกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับการทางพิเศษตอนนี้เราจะเสนอให้อำนาจอยู่กับท้องถิ่นอยู่กับนายกเทศมนตรีอยู่กับผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้ง อยู่กับองค์การบริหารส่วนตำบัดเขาจะดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เขาจะรับผิดรับชอบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เพิ่มอำนาจยกเว้นนะครับยกเว้นศาลนะครับก็ไม่ควรจะมีศาลอยู่แล้วเนาะในท้องถิ่นทหารไม่ควรจะมีกองทัพในท้องถิ่นและเงินตราไม่ควรจะมีสกุลเงินของตัวเองนอกนั้นคุณทําได้หมดครับต่อไปนี้นะครับต่อไปนี้พวกเขาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับจะดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชน จะรับผิดรับชอบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและให้ประชาธิปไตยทํางานครับหลายคนบอกว่าไปเพิ่มงบให้เขาเอบตบ้านกูเนี่ยซื้อเสียงพันสองพันซื้อเสียงทุกนั้นทั้งนั้นอบตทุกคนด้วยไอที่ไม่ไปเลือกตั้งนี่ที่เลือกตั้งค่าเฉลี่ยน้อย50%ที่ไปเลือกตั้งเพราะว่าไม่มีใครเป็นตัวเลือกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไ,ม,ชไม่ใช่ครับผมก็เป็นอย่างนั้นก่อนหน้าที่จะมีพักเก้าไกลพักอนาคตใหม่ผมไปการโนโหวต เพราะว่าความไม่สมควรจะได้บวชจากผมครั้งนี้นะครับหากประชาธิปไตยทํางานครั้งสองครั้งแรกอาจจะไม่ได้คนที่ชื่นชอบอาจจะได้คนที่ซื้อเสียงไปเนาะอาจจะนะแต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนมีประชาธิปไตยเนาะการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงน้อยลงคนรุ่นใหม่อย่างพวกท่านที่กําลังรณรงค์ให้พักเก้ากายอยู่ตอนนี้ที่เป็นหัวคะแนนแบบธรรมชาติคุณพิธาพูดนะ หัวคะแนนแบบธรรมชาติของเราพักอนาคตใหม่พักเก,ก้าไกลไม่ใช่มีหัวคะแนนนะเรามีหัวคะแนนหัวคะแนนคนนี้ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเพื่อมาเลือกเราหัวคะแนนคนนี้จ่ายเงินให้เราด้วยมหาเสียงเลือกตั้งหัวคะแนนคนนี้บอกคนของครอบครัวของเขาบอกเพื่อนของเขาทุกวงชัดให้มาเลือกก้าวไกลหลายคนอายุต่ำกว่า18บปีหนูเสียได้มากพี่ไม่ได้ไปเลือกตั้งแม่หนู17เจ แต่แม่เลือกให้หนูนะแม่ก็ต้องเชื่อลูป่บ่บเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้นะครับใครเป็นแบบนั้นหลายคนเป็นแบบนั้นพยักหน้าเน,ะเน,นาะโอเคโอเคครับตัวนี้ผมอาจจะขอมีซีนหน่อยมีซีหล่อๆเดินกับคุณนันทธรมาเนาะมีซีนได้รับเสียงผกม,มือพบกันนะครับสักครู่นะครับพบกันครับ